안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับ ในตอนนี้เปิดตัวกันมาครบแล้วนะครับทั้ง เจ็ด สาวจากเบมอนในวันนี้ก็เป็นวันพุธด้วยนะครับทุกคนปกติแล้วเนี่ยเบมอนเขาก็จะมาในทุกๆวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับตลอดเวลาเลยสี่ทุ่มของทางประเทศไทย เราก็จะได้คอนเทนต์ใหม่ๆจาก BABYMONSTER มาเสมอ แต่ว่าคลิปก่อนหน้าที่เราดูๆกันอยู่เนี่ยก็เป็นคลิปที่ลงในช่อง Official YouTube ของทาง YG Entertainment นะครับไม่ได้ลงในช่อง Official ของทาง BABYMONSTER เลย บางคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า Baemon เขาเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองมาตั้งแต่วันที่ประกาศ YG Next Movement แล้ว มีคนเข้าไปกดซับกันมากมายแล้วนะครับในตอนนี้แต่ว่ายังไม่มีคอนเทนต์ใดๆ ลงในช่องของ Official จาก BABYMONSTER เลย คลิป Live Performance ต่างๆเนี่ยก็จะไปลงอยู่ใน YG Entertainment กันหมด หรือว่าหรือว่าในวันนี้สี่ทุ่มนะครับเราจะได้เจอคลิปแรกเลยของ BABYMONSTER ที่จะเปิดตัวมาในช่อง Official YouTube ของ BABYMONSTER นั่นเอง จะเป็นคลิปแบบ Performance ทั้ง เจ็ด คนรวมตัวกัน แล้วก็ปัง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 โชว์ dance หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมาโชว์ร้องแบบประสานเสียง เจ็ด คน เจ็ด สาวเบมอน หรือว่าจะมาแบบว่าเป็น Performance ที่แบบจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแรปบอกเลยว่าถ้าหากมีแบบนั้นเนี่ยสุดยอดมากๆแน่นอนนะครับ เพราะว่า YG เขาก็บอกไว้แล้วว่าจะมีเหมือนว่าเป็นคลิปวิดีโอที่จะให้เรานั้นได้เห็นถึงทักษะความสามารถของ BABYMONSTER กันครบทั้ง เจ็ด คนทั้งวงกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เห็นไปแล้วว่า Vocal เนี่ยจัดเต็ม แรปก็คือจัดหนักเหมือนกันนะครับ Dance เองเนี่ยก็เป็นคลิปการประเมินคลิปเก่าๆ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ไหมที่เราจะได้เห็นแบบ Live Performance ที่จะโชว์ Performance แบบว่าแบบใหม่แบบสับในตอนนี้ที่เป็นวิดีโอปัจจุบันที่อัดที่แสดงกันแบบปัจจุบันจริงๆเลย แบบรวมกัน เจ็ด คน หรือว่าแยกเป็นแบบ unit unit ไป unit ร้อง unit แรป unit dance แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกัน ในวันนี้สี่ทุ่มจะมีไหมอันนี้ยังไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ แต่ว่าแฟนๆของเบมอนนั้นเนี่ยเกาะขอบหน้าจอรอเกาะทวิตเตอร์รอแล้วว่าจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่าในวันนี้สี่ทุ่มนะครับ ตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วก็ลุ้นมากๆเหมือนกันก็รอดูอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ยังไงเนี่ยมาลุ้นกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ว่าวันนี้จะมาไหมจะมาเป็นแบบไหนจะลง YG เหมือนเดิม หรือว่าจะลงช่องของเบมอนเลย หรือว่ายังไงลองมาเมาส์มอยกันดูก่อนนะครับทุกคนเอาไว้สี่ทุ่มปุ๊บมีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเรารีบมาแชร์ให้ทุกคนกันได้ฟังแบบว่าสดๆร้อนๆกันเลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครอยากเม้นอยากคุยอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เอาไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ